ขอบคุณมากครับ ขอดื่มน้ำแป๊บนึง คุยไปก่อนเลยนะฮะ จะได้แบบรู้จักกันมากขึ้นไง ครับหลายคนก็ เป็นแฟนคลับของพวกเราทั้ง 4 คน ผมนับไม่ถูกเลย ก็ไก่แค่กินน้ำอ่ะ วันนี้ ไม่ได้มีแค่ผมไม่ได้มีแค่ จะมาโซโล่เพลง คนเดียวเท่านั้นนะฮะ ต่อไปครับทุกท่านจะได้พบกับคู่ดูโอคู่ใหม่ล่าสุดของเมืองไทย นะครับที่ทุกท่านนั้น น่าจะเคยเห็นกันนะครับในรายการ4โพธิ์ดำ ปกติแล้วนั้นนะครับหลายคนอาจจะรู้สึกว่าเอ้ย เป็นคู่จิ้นกันแก้มหรือเปล่า วันนี้ครับแก้มไม่มาแต่เป็นคู่จิ้นกันตั้มขอเสียงกับตั้มด้วยครับผม
เย้
มันต้องแต่งตัวอย่างนี้
ทำไม
เมื่อกี้ไปใส่เสื้อกั๊กมันพี่บอกว่ามันให้เกียรติงานไง
ทำไม
มางานนี้ทั้งทีปุ๊บเนี่ยมันไม่ต้องมากั๊กกันแล้วมันต้องเต็มที่ พี่นี่เมื่อกี้บอกไปแล้วว่าถ้าเกิดไม่เกรงใจพี่ถอดไปแล้ว แต่พี่กลัวว่าข้างหน้าเนี่ยเดี๋ยวเลือดกำเดาพุ่ง ไม่พุ่งเหรอ โอ้โหดูอยากดูขนาดนั้นเลยเหรอครับ
ไม่ได้แยกแยะเลยว่าไหนเสื้อไหนงานไม่เกี่ยวอะไรกับเสื้อ
เอาเหรอ
และสีเสื้อในเวลาเตรียมมานี่เขาบอกสีเขียว
ตั้มแป๊บนึง
ฮะ
ตั้มไม่มีสิทธิ์จะมาพูดเรื่องนี้เลยนะ
ทำไมอ่ะ
คือเขาบอกว่างานเนี้ยมันคือธีมสีเขียว
เตรียมสีเขียวเขียวเข้มด้วยเขาบอก
เขียวเข้ม
เออ
อันนี้บ้านตั้มเนี่ยเขียวเขียวเข้มเหรอ
อันเนี้ยเขียวเข้ม พี่ดูพื้นข้างหลังงานเนี่ยพี่ไปใส่ให้มันกลมกลืนกับฉากเขาอย่างเงี้ยมันก็ไม่โดดเด่นเราเป็นศิลปิน ผมพูดถูกแล้ว
เหมือน
พี่ผมถามจริงอะวันเนี้ยถ้าไม่มีแสงไฟอะพี่จะรอดไหมเอ้า
แป๊บนึง
มันต้องกลืนกันไปหมด
แป๊บนึง ถ้าตั้มไม่มีคอนซีลเลอร์เนี่ยไม่มีเครื่องสำอาง มึงจะรอดไหมตั้ม ขอโทษนะครับขอโทษทุกคนนะครับคือมันบางครั้งมันเหลืออดครับคือ ไม่น่าเชื่อว่านะครับเด็กคนหนึ่งที่เพิ่งเข้ามาในวงการไม่กี่ปีเนี่ย กับคนหนึ่งที่แบบอยู่ในวงการมานานกว่าเขาจะก้าวร้าวกับผู้ชายคนหนึ่งได้ขนาดนี้ เด็กคนนี้ผมบอกเลยว่าอนาคตไม่ไกลครับอนาคตอยู่อีกไม่ไกลนะฮะ
พี่อันนี้พูดเพราะความหวังดีไงวันหลังพี่ต้องรู้จัก
ยังไม่หยุดอีกเหรอ คือตัวเองทำผิดมายังไม่หยุดอีกเหรอ
เออ บอกเอาสารภาพตรงนะเขินมากใส่เขียวนี้มา เขินมาก ต่างจากคนอื่นทุกคนเลย
เฮ้ยเหรอจำได้
ขอโทษนะ ตอนแรกอ่ะไม่มีเหงื่อสักเม็ดหนึ่งพี่เอาผ้าเปียกๆของพี่ไปพัก เออร้องเพลงดีกว่า
เฮ้ยร้องเลยเหรอ
ร้องเลยทำไมอ่ะ
รีบเหรอ
เอาเดี๋ยวพี่ไปขึ้นเครื่องอ่ะ
พี่อยู่กับคนดูเนี่ยพี่มีความสุขที่ได้อยู่กับทุกคน วันนี้ คือ พี่อยู่ทั้งคืนยังได้เลย นะครับใครไม่พอใจเอาผมกลับบ้านไปร้องต่อได้
พี่ผมรู้ว่าใครไม่พอใจ
นะ ทำไมใคร
เขาก็รอพี่ฮั่นเหมือนกันกับคนที่รอพี่ฮั่นเขาก็มีวันนี้
โอเคโอเคโอเค
พี่ต้องให้เกียรติเขาด้วยคนรอพี่ฮั่นก็มี
ครับ ครับผม
เออต้อง
ครับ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 
โอเค เอาข้างล่างเงียบอะไรกันล่ะครับผม
พี่ผิดไปแล้วครับ
ผิดไปแล้วนะ
ร้องเพลงดีกว่าครับ
เพลงดีกว่าเนาะ
แล้วแต่ครับ
อ่ะพี่ส่งเขาเพลงสิอ่ะ ผมนึกไม่ออก
นี่ไง ครับ
อ่ะ
ท่านผู้เกียรติท่านครับ
ครับ
เพลงต่อไป
พี่ส่งผมลูกทุ่งอ่ะ อ่ะว่ากันไป
เพลงนี้นั้น
ครับผม
ทุกท่านไม่เคยฟังที่ไหนแน่นอน
อยากให้ทุกคนได้สดับรับฟังกันตรงนี้
โทษนะ
ฮะ
คุณหนักกว่าผมอีก อันนี้ผมพูดสุภาพนะ
เอาล่ะครับผม
เพลงนี้ครับเป็นเพลงที่ อยากจะขอมอบให้กับทุกคนที่มี เสียงดนตรีในหัวใจ วันนี้ ทุกท่านอาจจะได้ฟังเพลงที่ไม่เพราะจากตั้มไป หลายๆคน อาจจะได้ฟังเพลงที่เพราะจากผมไป ไม่ต้องแปลกใจครับเพราะนี่คือธรรมชาติที่เป็นจริงของเราสองคน บางคนอาจจะเกิดมาเสียงไม่ได้ดีมาก
ใช่
หน้าตาขี้เหร่ แต่ เขามีความสุขที่ได้ทำ พี่อยากให้ตั้ม ยักคิ้วโชว์คุณผู้ชมสักหนึ่งครั้ง เป็นขวัญตาว่าเฮ้ย ผมยักคิ้วได้หล่อมากนะพี่
ได้พี่
1 2 3คุณผู้ชมครับ
ครับ
ก่อนจะได้มาซึ่งความเท่ความหล่อ
ครับ
คุณต้องผ่านอุปสรรคมาก่อนครับ
บอกเลยว่าหลายเข็ม
อะไรกัน เอ้ยเข้าเพลงนี่ไม่เข้าเพลงเลย
เออมัวแต่คุยกันอยู่นั่นแหละ
พูดถึงเสียงในหัวใจ
ครับผม
เพลงนี้ครับ มอบให้กับทุกคนนะครับผมเพราะว่ามันคือเสียงที่
ทุ้มอยู่ในใจครับ เอาทางนี้อย่ายอมดิทางนี้ เพลงที่ทำนองแห่งความรักระหว่างเรา ได้ยินเมื่อไร ยิ่งนึกถึงวันเก่าเนิ่นนานเพียงไหน เพลงนี้ของเรา ยังทุ้มอยู่ในใจ เพลงแห่งความรักที่เคยร้องเป็นอย่างไร วันที่เงียบเหงาเธอจะคิดถึงเพลงของใคร ตั้งแต่จากกันนภัทรวันนี้เธอเป็นยังไง ฉันอยากจะรู้ว่านาฬิกามันไม่เคยขี้เกียจเดินและวันเวลาทำให้ทุกทุกสิ่งเปลี่ยนไปเมื่อความทรงจำดีๆทุกอย่างยังคงเก็บไว้
ไปแล้ว
เหมือนเดิมไม่เคยเปลี่ยนยังมีแต่เธอเหมือนเดิมไม่เคยเปลี่ยนไป ยิ่งเวลาอ้างว้างที่ไร ในใจก็ยิ่งโหยหา ยังคงมีบทเพลงของเราเมื่อวันวานได้ยินเมื่อไรหัวใจยังเป็นอย่างนี้ ให้เวลาที่หมุนไปนานเป็นปี แต่เพลงนี้ยังทุ้มในใจ
ด้านหน้านี่เสียงเงียบเหงามากเลย ยังอยู่กันไหมครับผม
วันที่ความฝันมันไม่เห็นเป็นอย่างใจ กระเจิดกระเจิงผิดผิดเพี้ยนเพี้ยนกันไปใหญ่ เพียงแต่อย่างน้อยฉันก็ยังชื่นใจ ฉันอยากจะรู้ว่านาฬิกามันไม่เคยขี้เกียจเดินและวันเวลาทำให้ทุกทุกสิ่งเปลี่ยนไปแต่ความทรงจำดีๆทุกอย่างยังคงเก็บไว้
ยักคิ้วหนึ่งทีก่อนร้องฮุก
ยังคงมีแต่เธอเหมือนเดิมไม่เคยเปลี่ยนยังมีแต่เธอเหมือนเดิมไม่เคยเปลี่ยนไป ยิ่งเวลาว่างที่ไร ในใจก็ยิ่งโหยหา
ยักคิ้วอีกทีหนึ่ง
ยังคงมีบทเพลงของเราเมื่อวันวานได้ยินเมื่อไรหัวใจก็เป็นอย่างนี้ ให้เวลาที่หมุนไปนานเป็นปี แต่เพลงนี้ยังทุ้มในใจ เพลงนี้ยังทุ้ม ในใจ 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 ในใจ